بقايا المجد تكوينا وتنكأ جرحها فينا بأشبالا. فجئنا نهدم الأمجاد لم نعبأ بماضينا ولم نعبأ بتاريخ سرى عزا وتمكينا. بقايا المجد تكوينا وتنكأ جرحها فينا بأشبالا. فجئنا نهدم الأمجاد لم نعبأ بماضينا ولم نعبأ بتاريخ سرى عزا وتمكينا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับพี่น้องครับกับช่วงคุยชวนคิดนะครับซึ่งมีผมกับอาจารย์ซิดิกมาทำหน้าที่นะครับคุยกับพี่น้องนะครับอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเราก็จะนำสิ่งที่เป็นสาระดีๆนะครับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องต่อ วันนี้เนี่ยนะครับพี่น้องครับ จะนำเอา คำสั่งเสียนะครับแต่มาจากซอฮาบะห์อีกท่านหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นเป็นซอฮาบะห์ท่านใด นะครับมีคำสั่งเสียอะไรนั้นนะครับสำคัญขนาดไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้รับฟังจากอาจารย์ซิดดีครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะฮ์มะดูฮูวะนุศ็อลลีอะลารอซูลิฮิลกะรีม วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยหยิบยกเอาคำสั่งเสียของท่านอบูฮุเรเราะห์ ที่รอซูลสั่งอบูฮุเรเราะห์บางประการเนี่ยมาพูดคุยกับพี่น้อง วันนี้จะได้สักกี่คำก็ตามแต่ที่เป็นคำสั่งเสียเหมือนกัน
ครับ
จากท่านมุอาซบินญะบัล เป็นซอฮาบะห์อีกท่านหนึ่งซึ่งท่านมุอาซบินญะบัลเนี่ยรอซูลส่งคนนี้ใช่ไหม ที่ว่าไปที่เยเมน
ใช่จ้ะ
เยเมนก็คือประเทศที่อยู่ใต้สุดของคาบสมุทรอาหรับ นะครับส่งมาเผยแพร่เรื่องศาสนาซึ่งท่านมุอาซบินญะบัลเนี่ยเป็นบุคคลที่มีอิจติฮาดในเรื่องของการเผยแพร่เนี่ยมากพอสมควรนะครับ
ครับ
ทีนี้ท่านนบีเองเนี่ย ปล่อยดูแล้วเนี่ยหลายหะดีษทีเดียวนะที่นบีสั่งเสียมุอาซเอาไว้เนี่ย
ครับ
นะครับ ตัวอย่างเช่นหะดีษวันนี้นะครับที่ท่านนบีสั่งเสียกับท่านมุอาซเรื่องสำคัญมากนะ เอาเราคุยเรื่องแรกก่อนเลย ท่านมุอาซบินญะบัลบอกว่ารอซูลสั่งเสียฉันนี่นะ อัลลาตุชริกบิลลาฮิชัยอาวะอินกุติลตะวะฮุริกตะ ตรงนี้เกี่ยวข้องกับคำสั่งเสียเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
พี่น้องที่รักนะอัลเลาะห์ครับ เป็นคำสั่งเสียเรื่องใหญ่ซะด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าอะไรนะความรักของพี่น้องที่มีอยู่ในชีวิตจริงของโลกดุนยา
ครับ
นบีสั่งเสียมูอาซในในส่วนนี้มูอาซบอกสั่งเสียฉันเนี่ยจริงๆหลายประการนะ
อืม ครับ
แต่ประการแรกเลยแล้วก็ประการสำคัญเลยนบีบอกกับว่า
อืม
ลาตุชริกบิลลาห์อย่าได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์
ครับ
ไม่ว่าท่านจะถูกฆ่าก็ตามคือจะตายก็ตามอ่ะ
อืม อืม
ตายแบบถูกฆ่าตายแบบถูกเผาก็ตามเนี่ยอย่าตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์
อืม ครับ
นี่คือคำสั่งเสีย
อืม
ทำไมถึงนบีบอกว่าจริงๆพูดแค่บอกอย่าตั้งภาคีก็พอแล้ว
อืม
ทำไมนบีบอกว่าแม้ว่าจะถูกฆ่าก็ตามจะถูกเผาก็ตามมันสำคัญขนาดไหนอาจารย์
อืม พี่น้องถ้าตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นี่นะพี่น้อง จำไว้ว่ามันจบ หลังจากนี้แล้วคุณจะไปละหมาดอัลลอฮ์ไม่รับ คุณจะไปทำฮัจญ์คุณจะจ่ายซอดกอฮ์คุณจะนั่งซิกรุลลอฮ์คุณจะอ่านกุรอาน จะไปทำอะไรก็ตามแต่อาจารย์ดุลเฮดที่เป็นอิบาดะห์นะอัลลอฮ์เททิ้งหมดเลย อัลลอฮ์ไม่รับ
อืม
ถ้ามีชีริก เกิดขึ้นกับการปฏิบัติของเรา ทีนี้ ผมก็จะชวนอาจารย์ดุลเฮดคุยต่อว่า คำสั่งเสียตรงนี้ที่เป็นประการแรกเลยนะ แม้ว่าจะถูกฆ่าตายแม้ว่าจะถูกเผาตายอย่าตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ความสำคัญของมันก็คือว่าถ้าตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะงานต่างๆที่เป็นอิบาดะห์เนี่ยหมดเลย อัลลอฮ์ไม่รับอัลลอฮ์เททิ้งเรียบ แปลว่าทำเหมือนไม่ได้ทำทำไปก็ฟาวอัลลอฮ์ไม่รับ
อืม
มีชีริก อะไร ที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวัง สิ่งนี้แหละเดี๋ยวผมจะควรชวนอาจารย์ดุลเฮดคุย พี่น้องสังเกตไหม หลายต่อหลายคนเป็นอย่างนี้ ซื้อรถป้ายแดง นะอาจารย์ซื้อรถป้ายแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บ ก็ต้องหาโต๊ะอิหมัม หาผู้รู้ มาเจิมรถ อาจารย์เจิมรถเนี่ยมันชีริกไหมอาจารย์
พอพูดถึงชีริกก่อนจะตอบตรงนี้นะ
ครับ
ที่อาจารย์บอกว่ามันสำคัญมากเพราะว่าอัลลอฮ์บอกละอินอัชรักตะละยะฮบะตันนะอามัลุก
ครับ
นี่เป็นหลักฐานยืนยันการันตีกับพี่น้องก่อนที่จะคุยรายละเอียดว่าชีริกเนี่ยถ้าทำเมื่อไหร่
ครับ
อาจารย์บอกว่าอะไรนะการงานทั้งหมดไม่มีไม่มีใช้ไม่ได้เดี๋ยวอัลลอฮ์เททิ้งหมดเลยนี่แหละมาจากตัวบทนี้เอง
ครับ อืม
ทีนี้อาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ย เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของตัวอย่างในชีวิตจริงของคนในสังคม
ครับ
ถามว่าซื้อรถมาแล้วอาจารย์ไม่ใช่เฉพาะป้ายแดงอย่างเดียวนะ
อืม
ป้ายไม่แดงก็เหมือนกันแหละซื้อมาเนี่ย
ครับ
จะเอาบารักัตกับตัวเองอ่ะทุกคนก็อยากจะได้สิริมงคล
อืม ครับ
เหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละ
อืม
คนอื่นเขาไม่มีอัลลอฮ์เขาก็ใช้แมว อ่ะอ่าใช้อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะผ้าเพื่อมาผูกเรามีอัลลอฮ์อยู่แต่อัลลอฮ์เนี่ย
อืม ครับ อืม
ถ้าเราขอเราทำเองมันมันจะได้เหรอ
อืม
อ่าเราก็ต้องไปเอาคนของอัลลอฮ์มา
ครับ
ไปเอาโต๊ะครูไปเอาโต๊ะอิหมัมมา
อืม
เอาโต๊ะอิหมัมมาโต๊ะครูมาน่ะไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่ปัญหาหรอกโต๊ะอิหมัมมาสอนมาบอกนะอย่างนี้ตักเตือนนะสิครับแต่โต๊ะอิหมัมนี่สิ
อืม ครับ อืม
ลวดลายดีเหลือเกิน
อืม
ก็ไหนๆเขาเชิญเราแล้วเนี่ยก็ต้องมีวิชาซะหน่อย
มีพิธีซะหน่อยนะ
มีพิธีเอาเล่นซะหน่อยไปแต้มนี่แหละอาจารย์ที่จะบอกว่า
ครับ
หนึ่งถ้าเราคิดขั้นต่ำเลยนะ ผิดตรงที่เป็นอุตริกรรม
ครับ
เอาอุตริกรรมก่อนเนี่ยไปแตะไปแต้มแต้มอุตริกรรมพฤติกรรมนี้ไม่มีในอิสลาม
อืม ครับ
อ้าวพอผิดไปอุตริแล้วเนี่ย มันมีความเชื่อไหมถ้ามีมีความเชื่อแล้วจะไปทำทำไม
อืม
อ่าก็มีความเชื่อก็แสดงว่าไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละมันจะช่วยป้องกันได้
อ๋อหมายถึงไป่เขียนไปจุดไปแต้ม
อา ไปเขียนไปขีดนั่นแหละไปวาดเส้นลายเนี่ยพวกเนี้ยจะช่วยได้
อืม
หนึ่งอาจจะช่วยให้คนที่ขับรถเนี่ยมั่นใจขึ้นเพราะมันตะวักกันในคำนี้แล้ว
อืม อืม
สองก็คิดว่ามันน่าจะช่วยป้องกันอะไรต่างๆได้ หายไปเลยอัลลอฮ์นะ
นี่แหละพี่น้องเห็นแม้ตัวอย่างเพียงเศษเสี้ยวนะพี่น้อง
อืม
คืออย่างนี้ท่านนบีเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่า ชีริกที่เกิดขึ้นในประชาชาติเนี่ยคือประชาชาติสุดท้ายเนี่ย มันจะมาแบบแยบยลมาก ที่นบีเคยเปรียบเทียบนะมาเหมือนกับมดดำ ที่ตายบนผ้าสีดำในยามค่ำคืนที่มืดสนิท
อืม
มันมาแบบไม่เห็นเลยนะ นี่อย่างเนี้ย เราก็เอาอิหมัมมาเอาท่านถูกครูมานะครับมาเขียนมาแต้มมาวาดลวดลาย และใจเนี่ยดันไปคิดว่าไอ้การแต้มการวาดลวดลายตรงนั้นเนี่ย มีอำนาจที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ มีอำนาจไม่ให้เกิดการชนมีอำนาจให้อะไรนะคลาดแคล้ว นะครับไปคลาดแคล้วไปได้เนี่ยนะ
อาจารย์เขามีวิธีการของเขา
ครับ
เขาบอกว่าอัลลอฮ์ให้
อืม
นะคือคือเขาพูดเพื่อคำพูดน่ะถูกอัลลอฮ์ให้แต่เขาคำพูดของเขาคืออัลลอฮ์ให้ในคำนี้แล้ว
อืม อืม
คือมีคำนี้มาเนี่ยได้อีเดนจากอัลลอฮ์มาแล้วได้ได้อัลลอฮ์อนุญาตแล้วเอามาใช้ได้เลยนี่แหละมันเป็นอันตราย
อืม โอ้ นี่แหละคือคืออัลลอฮ์ให้แต่นบีไม่เคยทำ
อืม
และเราไปทำแล้วได้เกิดความเชื่อว่าทำแบบเนี้ยมีอำนาจ
อืม
มีอำนาจปกป้องให้พ้นจากพยันตรายได้นี่แหละอันตรายอย่างยิ่งเลย อีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ชวนคุยเรื่องรถแล้วก็คุยเรื่องรถไปให้สุดกูไปเลยชีริกเพียงแง่เดียวในเรื่องรถเนี่ย มันมีคนบางคนเขียนอย่างนี้อาจารย์รถคันเนี่ยนะไปซื้อมาแล้วเนี่ย สีขาว แต่ตัวเองเนี่ย ราศีของตัวเอง หรือผูกดวงกับตัวเองโฉลกของตัวเองเนี่ยมันตรงกับสีดำรถสีขาวนะอาจารย์นะ
ครับ
เคยเห็นใช่ไหมรถสีขาวเสร็จแล้วข้างหลังเขียนว่ารถคันนี้สีดำ
อืม
อาจารย์ว่าไงครับ
นะบางทีก็รถสีดำมันบอกรถคันนี้สีเขียว
สีแดงอะไรเงี้ย
รถสีแดง
อืม
คือถ้าอาจารย์ไม่พูดมาเนี่ยผมก็อาจจะนึกไม่ถึงเหมือนกันนะผมก็อาจจะมันอาจจะเป็นแฟชั่น
อืม
แบบท้ายรถให้คนเห็นแล้วก็อ่านแบบสนุกสนุกแล้วก็บ่นไปอะไรว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พออาจารย์เอาเอาเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงด้วยมันก็มีความเป็นไปได้ในสังคมอ่ะ
อืม ครับ
เพราะคนบางคนเนี่ยเวลาซื้อรถสีแดงมาแล้วพอรถชนเพียวนิดนึงเขาบอกมันไม่ถูกโฉลกกับสีแดง
อืม
นี่ไงมันเป็นเรื่องของของชีริกเกิดขึ้นมาในทันทีสีมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต
แปลว่าไปผูกดวงชีวิตกับสี
กับสีเหมือนกันน่ะคนที่ใส่แหวนน่ะ
อืม ครับ
อ่าเขาก็จะมีจักราศีของตัวเองว่าอันเนี้ยต้องเข้ากับ
อืม
พลอยสีสีน้ำตาลนะสีแดงนะ
อืม
อันนี้สีเขียวนี่สีน้ำเงินนะมันจะทำให้คุ้มราศีมันดูดีอันเนี้ยมันทำให้ชีวิตของคนผูกติดอยู่กับสิ่งนี้
อืม ครับ อืม
ถ้าไม่มีสิ่งนี้มันจะหมองคล้ำ
ครับ
อันนี้แหละครับมันเป็นชีริกอาจารย์
อืม ที่ไงเห็นไหมพี่น้องที่นบีบอกเอาไว้ไงเมื่อสักครู่นี้ผม ยกหะดีษให้พี่น้องได้รับทราบที่นบีบอกว่าชีริกในประชาชาติเนี่ย จะมาแบบแยบยลมากมาบางครั้งเรา ไม่นึกมาก่อนว่าจะเป็นชีริกแต่ถ้าเกิดเราลงรายละเอียดลงไปดูแล้วอ๋อมันมีเรื่องดวงเรื่องโชคชะตาราศีเรื่องอะไรนะรางดีรางร้ายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลย จากจุดนั้นเองแหละที่จะไต่เต้าเข้าไปสู่ความเชื่อที่ผิดๆและในที่สุดมันก็เกิดการเป็นชีริกเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเอาละพี่น้องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราเห็นในสังคม ผมไม่อยากเห็นครับ ที่จะให้รถมุสลิมเนี่ย นะครับรถมันสีดำแล้วก็เขียนท้ายรถว่ารถคันนี้สีขาว ทีนี้ถ้าเกิดไปซื้อมาแล้วเนี่ยมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ พี่น้องลบออกได้ไหม ต้องลบออกเลยนะเพราะมันเป็นพฤติกรรมที่มันเป็นชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาจารย์มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องรถนี่เหมือนกัน ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องชีริกที่ท่านนบีสั่งเสียแก่ท่านมุอาซตรงนี้นะครับว่า อย่าตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นะแม้ว่าจะถูกฆ่าแม้ว่าจะถูกเผาตายก็ตาม ตุ๊กตาก็เห็นไหมตุ๊กตาเล็กๆ เขาเอาแขวนเอาไว้นอกรถนะแขวนไว้ตรงท้ายรถเลย ตุ๊กตาตัวเนี้ยที่เขาแขวนเอาไว้เนี่ยเกิดความเชื่อว่า เวลาเกิดอะไรก็ตามแต่ ตุ๊กตาเนี่ยจะเป็นตัวรับกรรม รับกรรมที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่มันจะคาดแคบไว้ได้ว่าตุ๊กตาตัวเนี้ย มันรับไว้แล้ว
ตุ๊กตาตาย
ตุ๊กตาตาย
คนรอด
คนรอดทำนองเนี่ยนะครับ
อืมนี่มันเป็นความเชื่อที่บางครั้งเรารับโดยที่ไม่รู้ตัวเองที่อาจารย์บอกอะ
ครับ
สิ่งที่เราควรที่จะยึดมั่นเนี่ยถ้าเราพูดถึงประเด็นนี้ทางออกง่ายๆเลยนะอาจารย์
อืม ครับ
นบีสั่งเอาไว้แล้วว่าถ้าเราจะมีทรัพย์สินหรือข้าวของอะไรที่มีคุณค่า
ครับ
แล้วเราซื้อมาเนี่ยเราก็อ่านดุอา
อืม อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไปเอาใครมาอ่านให้
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพาประโยค
อืม
หรือใครอื่นเรานั่งรถจับพวงมาลัย
อืม
ก็ดุอาบทเดิมที่เราเคยขอตอนแต่งงาน
ครับ
ให้ได้รับความจำเริญของรถและที่จะมาในอนาคตให้พ้นไปจากความชั่วของรถหรือความชั่วที่จะมาในอนาคต
อืม อืม ครับ
แค่นี้บารักัตมันก็เกิดตามสุนนะห์นบีทุกครั้งขึ้นขับรถมีสติอ่านดุอา
อืม ครับ
มันก็มันก็ได้ละแต่นี่ยังไม่พอนะก็ยังจะมีอะไรที่ไปแขวนหน้ารถอีก
อืม
นะแขวนหน้ารถเนี่ยในบางครั้งของมุสลิมเรากันเองอาจารย์
อืม ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ในในในรอบหรือใส่ดักปลาน่ะ
ตะกรุดด้วย
อืมนะมันมันจะมีแบงค์ยี่สิบอะไรอยู่
โอ
มันเหมือนกับว่ารถคันเนี้ยนะได้ได้ดี
้ ริสกีไหลมา
ขับไปแล้วจะได้ริสกีดีเออแล้วก็มาแล้วก็เข้าไซอ่ะนะเข้ารอบเนี่ยเข้ารอบเนี่ยมันก็จะอยู่ในเนี้ยไม่หายไปไหน
อ่ารอบอืม อืม ครับ
มันมีความเชื่อแบบนั้นไม่ได้อาจารย์
ครับนี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราถ้าเกิดไม่เอาเรื่องนี้เหล่านี้มาพูดคุยกันเนี่ยอาจารย์
มันเป็น
มันก็ไม่มีใครที่จะชี้แนะไง
รับเงิน
ครับ
จ่ายจ่ายค่าโดยสารผมเคยเห็นนะเป็นมุสลิมเหมือนกันรับเงินจ่ายค่าโดยสาร
อ่าอ่า
ร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทแหมตบพวงมาลัยใหญ่เลยอาจารย์
อืม <laughs> เนี่ยอย่างเนี้ยเหมือนกับการที่พ่อค้าแม่ค้าขายผัก
อืม
พอขายได้เจ้าแรกปั๊บเขาจะเอาตังเงินมานะมาตั้ง
อืม
นะตบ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 เพื่อที่จะให้ของเราเนี่ยขายแล้วก็ได้ราคาแล้วก็ได้ริสกีเพิ่มพูนขึ้น อย่างเนี้ยถือว่าเป็นชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุยเรื่องรถอย่างเดียวเนี่ยอัลลอฮฺพี่น้อง หลายต่อหลายเรื่องนะเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถแล้ว มันเป็นชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมเคยได้ยินบางคนเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง นะครับนี่ก็เป็นชีริกที่จะยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังนะครับเพราะว่าคงจะคุยเรื่องชีริกเรื่องเดียวแหละที่นบีสั่งเสียท่านมุอาซเอาไว้เนี่ยนะครับอาจารย์
ครับ
ขับรถบางทีทางโค้ง ทางโค้งเนี่ยบางทีรถคว่ำบ่อยมากในทางโค้งตรงนั้น คนศาสนาอื่นนะไม่ใช่ศาสนาเราเนี่ยนะเขาก็เอาศาลพระภูมิไปตั้งเอาไว้
ไปตั้งไว้
ศาลพระภูมิเก่าๆที่อะไรนะย้ายบ้านแล้วศาลพระภูมิอันนี้ไม่ได้ใช้ก็เอาไปตั้ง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 เอาไว้แล้วก็มีคนเอาของไปถวายไปเซ่นไหว้ โดยถ้าเกิดว่าไม่คารวะต่อเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้น จะถือว่ารถเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุแน่นอนหรือไม่ก็ตกเขาตายหมู่ทำนองเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นด้วยการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งอาจารย์ ขับรถเลี้ยวมาทางโค้งปั๊บเขาก็จะบีบแตร
อ่าใช่ใช่
เพื่อที่จะคารวะแตนแตน
ขออนุญาต ขออนุญาตเจ้าของเจ้าที่อืม
อย่างนี้อาจารย์ว่าไงครับ
ก็ผิดไง ผิดเป็นชิริกอาจารย์นี่แหละครับผมจะบอกอาจารย์เหมือนกัน
ครับ แค่บีบแตรนะเป็นชีริกด้วยเหรออาจารย์
อาจารย์อาจารย์จะบีบแตรเพราะอะไรล่ะเพราะว่าวันนี้ถ้าจะผ่านไปไม่ขออนุญาตเจ้าที่เนี่ยมันจะเล่นงานรถจะมีอุบัติเหตุข้างหน้า
อืม อืม
ก็ขอเจ้าที่พอขอเจ้าที่ก็แสดงว่าเนี่ยเจ้าที่คือใครแหละก็ชัยฏอนไง
อืม
ก็เราไปพึ่งพาไปมอบหมายตัวไปขอต่อมันขอความคุ้มครองให้ปลอดภัย นู่นขอต่ออัลลอฮ์นี่เราไปขอต่อสิ่งนี้เนี่ยชัดเจนถ้าอาจารย์ไม่พูดผมก็จะพูดเหมือนกัน
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่ผิดไง
ครับ
พอพูดถึงเรื่องรถเนี่ยที่แบบมันมีมันมีนำเราไปสู่การทำชิริกเยอะมาก
ครับ
ผมจำได้อาจารย์วิทยาเล่าให้ฟัง
ครับ
อาจารย์วิทยาบอกว่ามีคนมาขอมาหาผม
ครับ
หลังจากรถรถถูกชนมาแล้วอาจารย์เนี่ยอุตส่าห์เขียนยันไว้เต็มเลยข้างหน้าเนี่ยนะมันมันรถรถชนแบบถูกชนแบบบี้เลย
อืม อืม
ชนข้างหลังไงก็อาจารย์วิทยาบอกแกไปเขียนข้างหน้าข้างหลังแกไปเขียนไง
อืม อ๋อ
อ่าผมนี่พูดอาจารย์ก็พูดกับเซาเย้าแยง
<laughs> ครับ
คือหลังจะเขียนเขียนให้หมดอาจารย์ก็เลยสอนไปให้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
อืม อืม
วันนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเออวันนี้จะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่ารถจะต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่าบางคนเนี่ยไปซื้อรถต่อเข้ามา
อืม ครับ
คนขับรถเนี่ย
อืม
ตาย
อืม
นะหรือหรือมีแบบถูกแทง
ครับ
ถูกฆ่า
ตายในรถเนี่ย
ตายในรถ
อืม
มาไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อมาแล้วต้องทำบุญต้องอะไรแบบล้างซวงล้างซวยอันนี้มันเป็นความเชื่อที่มันผิดมันมากับรถเนี่ยเป็นชิริกได้เหมือนกันอาจารย์
อืม ครับ ครับนี่นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องต้องระมัดระวังนะ แค่บีบแตรเนี่ยอาจารย์ดุลเฮดบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วนะว่าถึงขั้นเป็นชีริกได้ บีบเพื่ออะไร กดแตรเนี่ยกดเพื่ออะไรอ๋อถ้ากดแล้วใจเนียดคารวะต่อเจ้าที่เจ้าทาง เนียดขอต่อเจ้าที่เจ้าทางว่าดีบบีบแตรคารวะแล้วเนี่ยเป็นผลให้คาดแคล้วกับเรื่องของอุบัติเหตุเป็นผลให้คาดแคล้วเดินทางปลอดภัยถ้าอย่างนี้เป็นชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมพี่น้องเรื่องชีริกเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถเนี่ย มันมาด้วยกันแยบยลเหลือเกินหลายต่อหลายสิ่งหลายต่อหลายอย่างที่เอ่อมันเกิดขึ้นกับอะไรนะแค่ยานขับขี่เพียงอย่างเดียวเนี่ยก็มีชีริกตั้งเป็นสิบสิบรายการ
ครับ
นะครับ เอาละทีนี้คุยต่ออีกนิดหนึ่ง เรื่องรถ อาจารย์ลองบอกซิว่าถ้าเราจะไม่เกี่ยวข้องกับชีริกนะ พอเริ่มต้นสตาร์ทรถและในระหว่างขับรถนะเราจะทำยังไงดีอาจารย์
ดูนะอาจารย์
ครับ
ตามหลักการเนี่ยอิสลามสอนไว้หมดแหละ
อืม
แม้ว่าในอดีตสมัยนบีจะไม่มีรถนะ
ครับ
แต่นบีพูดถึงยานพาหนะ
อายานพาหนะ
อ้าวยานพาหนะที่ซื้อมานะ
สมัยนบีมีสัตว์พาหนะ
มีสัตว์พาหนะมีอูฐมีอะไรประเภทนี้
อืม ครับ
เขาก็มีเหมือนกันคนสมัยก่อนก็เล่นของเหมือนกันห้อยนู่นห้อยนี่เหมือนกัน
ที่คออูฐเนี่ย
ที่คออูฐคอมันก็เป็นชีริกเหมือนกันนี่แหละเราถึงก็มาปรับประยุกต์กับพวกเราเนี่ย
อืม ครับ
พอขึ้นรถนะอาจารย์
อืม อืม
พอขึ้นบนรถปั๊บเนี่ยขึ้นนะบิสมิลลาห์ประตูขึ้นไปนั่งรถ
ด้วยนามของอัลลอฮ์
ด้วยนามของอัลลอฮ์
อืม
อ่านดุอาเลย
ครับ
ซุบฮานัลลซีซัคครลนาฮาซาวมากุนนาละฮูมุกรินีนวะอินนาอิลาร็อบบินาละมุนกอลิบูน
ครับ
เรารู้เราเข้าใจว่ารถเนี่ยเราเราก็พยายามเต็มที่แล้วแหละ
อืม
บางทีเราอาจจะควบคุมมันไม่อยู่ก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์เราทำเต็มที่ไง
ครับ อืม ครับ
เราเป็นคนดูแลแค่นี้อันนี้คือหนึ่งในในในการที่จะให้ตัวเองเนี่ยรอดแล้วก็ปลอดภัยเหมือนกับขับรถแล้วก็ได้บุญนะอาจารย์
ครับ
ไม่ใช่ว่าขับรถแล้วได้บาปขับรถแล้วก็ได้บุญ อ่าและสิ่งที่จะไม่ทำให้ตัวของเราเนี่ยเอ่อเสียจุดยืนไปก็คือในระหว่างขับรถเนี่ยใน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 รถอาจจะมีอัลกุรอานก็เปิดฟังไปบ้างก็ได้
อืม อืมฮัมดุลิลละห์
หรือตัวเราเองก็ ริกดุลลอฮ์ไปบ้างก็ได้นะทำด้วยละ
อืม
มันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะอยู่กับอัลลอฮ์ได้ตลอดเวลา
อืม ครับผมผมเคยทำแบบนี้อาจารย์ ขับรถไปพูดสมมติว่าไปพูดที่ทุ่งครุ
ครับ
นะครับมัสยิดอะไรล่ะ
เนี่ยมันตุลลอฮ์
เอ่อเนมตุลลอฮ์เนี่ยนะครับออกจากบ้านเนี่ยเคยนับถึงสามร้อยครั้ง กล่าวดุอาผลนี้ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้ได้ไงว่าได้ร้อยครั้งใช้ใช้อะไรนับ
มีมีมีตัวนับอยู่
อ๋อมีเครื่องมีเครื่องมือ
บางทีนะบางทีนับด้วยมือด้วยบางทีมีเครื่องมือเอาละเครื่องมือเนี่ยนับนับได้เป็นที่อนุญาตเพราะว่าเราขับรถอยู่เลยนะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่านับหลังละหมาดเนี่ยนะ ข้อนิ้วมือเนี่ยดีที่สุดข้อนิ้วมือดีที่สุดนะ
อาจารย์จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยได้ได้ซิกรุลลอฮ์เท่าไหร่เพื่อจะเปรียบเปรียบเทียบผลบุญในขณะขับรถ
อืม ได้แค่นี้คือคือจะนับจำนวนเนี่ยเป็นเรื่องที่อนุญาตนะครับ ซึ่งบางทีนั่งเครื่องบินเนี่ยนะอาจารย์ตั้งแต่เนี่ยไปภูเก็ตเนี่ย บางทีได้ถึงเจ็ดร้อยครั้งหกร้อยครั้ง
โอ้ดีกว่าอยู่เปล่าๆมากเลยอาจารย์
ขออย่างนี้ อ่าบางทีมันนอนไม่หลับ คือคือคล้ายๆกับว่านั่งบนเครื่องบินเนี่ย บางทีมันเสียวๆเหมือนกันนะ
แต่ผมก็ว่าทำสถิติได้เหมือนกันนะในภาวะของคนนะนะ
อาจารย์ อาจารย์ขึ้นเครื่องบินไปนะเคยแบบนี้ไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ฮึบลงไปนะปุ๊บปุ๊บแล้วฮึบลงไปเนี่ยผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งโอ้โห ขากลับมาเนี่ยพอถึง ฝรั่งเองเนี่ยอาจารย์นะฝรั่งเองเนี่ยหวีดร้องกันไม้กอดไม้กอดเด็กๆเนี่ยร้องไห้กันหมดเลยประมาณสัก
อืม
ประมาณสักสี่สิบวิที่มันเป็นแบบนี้ไม่ถึงนาทีนะโอ้โหนี่แค่ไม่ถึงนาทีเนี่ยหัวจะงอกนะ
อืม
มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วหล่นวึบลงไป มันคล้ายกับก้นเนี่ยก้นเนี่ยกระเดะอะไรนะอะไรลอยจากพื้นเลยนะ
ลอย อืม
ก็แสดงว่าครั้งนั้นในครั้งที่หนัก แล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเวลาขึ้นเครื่องบินปั๊บนอนไม่ค่อยหลับพอนอนไม่ค่อยหลับแล้วเราก็นับของเราเรื่อยไปนะ อัสตัฆฟิรุลลอฮัลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมวะอะตูบุอิลัย ดุอาบทนี้เป็นการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ที่นบีบอกว่า ใครกล่าวคำคำเนี่ยวันละสิบหน อัลลอฮ์จะให้พ้นจากบาปกรรมต่างๆแม้ว่าจะเป็นบาป ที่หนีจากสงครามก็ตามแต่บาปกรรมต่างๆอัลลอฮ์ยกมากเหลือเกินบางทีผมกล่าวเนี่ยนะบางครั้งห้าร้อยครั้งหกร้อยครั้ง แต่ก็นั้นมาไม่ค่อยนอนหลับ หลังจากขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ยเอาละใช้กับรถอาจารย์คุยเรื่องรถ
อาจารย์ ผมมองว่า
ครับ
ที่ผมก็เคยนะ
ครับ
ที่มันสั่นๆอย่างเงี้ยมันวินาทีไหนก็ไม่รู้ตกได้ตลอด
อืม
ทำไมล่ะ
อืม
ซิกรุลลอฮ์แล้วถึงนิ่ง ก็อัลลอฮ์บอกไง
อืม
ซิกรุลลอฮ์แล้วทำให้ใจสงบ
ครับ
ก็แปลกอ่ะคือถ้าไม่ถ้าไม่กล่าวแล้วเนี่ยมันเสียวมันกลัวแต่เวลากล่าวอาการเครื่องบินที่มันสั่นก็ยังเกิดขึ้นแต่ใจเราสงบอ่ะทำไมอาจารย์
อืม สงบจริงๆสงบจริงๆนะพี่น้องเรื่องเนี่ยเพราะกุรอานยืนยันอย่างนี้ไงอาลาบิซิกริลลาตัตมะอินุลกุลูบ
อืม ตัดมินุนกุลูบอืม
ไม่ใช่เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ดอกหรือที่ทำให้ใจสงบ
อืม
เพราะฉะนั้นใจจะสงบได้โดยการที่เราซิกรุลลอฮ์ไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วยนะครับ
นี่คือเรากลัวจริง
ครับ
กลัวจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแล้วเรามีทางออกเดียวคืออัลลอฮ์ไง
อืม อัลลอฮ์อย่างเดียวเลย
วันนั้นแหละใจสงบจริงๆอยาก
ก็ดูธรรมชาติเนี่ยฝรั่งเองก็บอก
อืม
my God
อืม
นะโอ้พระเจ้าของฉัน
อืม
มันไม่รู้พระเจ้าของมันคือใครมันก็ไม่รู้แต่มันเรียกร้องพระเจ้าก่อนแหละนะครับ
ครับ เวลาหมดพอดีนะครับเราก็คุยกันอย่างนี้แหละครับไปจนกระทั่งหมดเวลาหมดตอนไหนเราก็หยุดนะครับวันนี้ก็คงจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
بقايا المجد تكوينا وتنكأ جرحها فينا أشبالا. فجئنا نهدم الأمجاد لم نعبأ بماضينا ولم نعبأ بتاريخ سرى عزا وتمكينا.